ขำอะไรฮะ ผมตั้งใจทำทั้งคืนเลยนะ
น่าดูตลกเหมือนคุณดีนะ
จะเหมือนผมได้ไง มันเป็นกระต่ายก็ต้องหน้าเหมือนคุณสิ คลับของคุณราชาวดีเนี่ย โก้ที่สุดในกรุงเลยนะ แถมมีนักดนตรีหล่อมากด้วย เข้าเรื่องก็ได้ ผมขอโทษที่ทำของดูต่างหน้าแม่คุณพัง ผมไม่ได้ตั้งใจ แล้วผมก็เสียใจด้วย แต่ถ้าคุณไม่มีอะไรปกปิด ก็น่าจะให้ผมดูหนังสือนิทานดีๆสิ เพราะคุณทำเหมือนมีความลับผมก็ยิ่งสงสัย
นี่ตกลงเป็นความผิดผมเหรอ ผมแค่ปกป้องสมบัติของผม ส่วนคุณพยายามฉกชิงมันไป บุกเข้ามาในห้องผมไม่ผิดเลยเหรอ
ที่คืนแรกคุณยังบุกเข้าบ้านผมเลย
ผมไม่คุยกับคุณละ
เดี๋ยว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  ผมขอโทษ ผมผิดเองแหละผิดทั้งหมดเลย ผมมันเลวไม่มีมารยาท แล้วก็ไม่เคารพความเป็นส่วนตัวของคุณ แต่ว่าผมเสียใจจริงๆ ผมรู้ว่าหนังสือนั้นมันมีความหมายต่อคุณมาก
รัก เอ่ย จริงหรือที่ว่าหวานหรือทรมานใจคน
ขำอะไรฮะ ผมตั้งใจทำทั้งคืนเลยนะ
น่าดูตลกเหมือนคุณดีนะ
จะเหมือนผมได้ไง มันเป็นกระต่ายก็ต้องหน้าเหมือนคุณสิ
เหมือนคุณนั่นแหละ
เหมือนคุณน่ะมันเป็นกระต่าย
นี่มันไม่ใช่กระต่ายแล้วคุณ
กระต่ายสิ
โล่งอกค่ะ เห็นสองคนนั้นคืนดีกันแล้วปิ่นก็เบาใจ
ภาพเธอยังตราตรึงครั้งหนึ่งก็คือตลอดไป ยังคงสวยงามแม้นานสักเท่าไร ผ่านไปกี่ล้านนาทีหัวใจยังคงไม่ลืมยังตราตรึงครั้งหนึ่งที่ไม่เคยผ่านไป